มุมแดงก็นฤนาทเชงซิมอิ้วยิมครับ ถือว่าเป็นคู่บุญของช่องเจ็ดสีมาหลายปีครับ ปีนี้อายุสามสิบสี่แล้วครับ แต่ว่าสามสิบสี่ยังแจ๋วครับ นฤนาทเชงซิมอิ้วยิมนักมวยจากนากลางหนองบัวลำพู ครั้งหลังก็แพ้กิ่งซางมาโนประวิตรไปครับ ในขณะที่น้ำเงินครับนักมวยจากปรางกู่ศรีสะเกษ มณีแดงเกียรติประภัสครับปีนี้อายุยี่สิบสามครับ คู่นี้ห่างกันไม่มากไม่มายครับแค่สิบเอ็ดปี ฟอร์มการชกครั้งหลังของมณีแดงครับชนะรุ่งเพชรนราตรีกุล แล้วก็มาแพ้สายฝนชมวิวซีฟู้ดล่าสุดครับมาชกที่เจ็ดสีก็ชกกันสนุกครับดุเดือด ชนะอินสีขาว พี เค ที ราชานนท์ นี่คือนักมวยทั้งคู่ครับรูปร่างใกล้เคียงเลยครับ
นี่คือมณีแดงเกียรติประภัสนะครับ ปีนี้ยี่สิบสามครับมวยจากปรางกู่ศรีสะเกษ แล้วไปดูคนนี้ครับอีกคนนะครับ นี่ครับ นี่ถ้าข้าราชการก็สี่แปดสี่เก้าแล้วครับสามสิบปลายๆแต่ว่าโอ้โห ยังซ้ายยังน่ากลัวเลยครับสำหรับนฤนาท
ก็ถือว่า
ต่อร้อยสิบเจ็ดนะครับวันนี้
ยังเป็นด่านสกัดของมวยดาวรุ่งรุ่นใหม่ครับ วันนี้คุณกู้เกียรติไม่มาครับน้องชายมาแทน
คุณเกียรติศักดิ์ครับเกียรติประภัสประภัสรกุล
คู่เอกอาทิตย์นี้ครับนฤนาทกับมณีแดงยกสอง ดูนะครับ การเดินเร็วของมณีแดงซึ่งไม่ค่อยมีครับวันนี้เราได้เห็น นฤนาทเป็นมวยถนัดตั้งรับอยู่แล้วนะครับ
ก็ต้องดู
ดูเลยครับว่าหมัดซ้าย ของ เนี่ยครับ ของนฤนาทนั้น เป็นมวยไม่ชอบหมัดครับแต่ว่าตัวเองใช้หมัดได้ดีนะครับ
แล้วคู่นี้ครับมาชิงจังหวะ มาเล่นจังหวะอย่างนี้ครับนฤนาทนั้นค่อนข้างชอบ แต่ว่าก็ต้องดูครับถ้าประเภทเบียดบท โอ้จังหวะนี้ครับ แม่จะต่อยครับแต่ว่าเธอตัดล่างครับ
ไป เตะพับในไปที่บริเวณข้อพับหัวเข่าเลยครับทำให้เสียหลักล้มลงไป
โอ้โหเนี่ยครับ
นี่เอาอีกครับที่เดิมอีกแล้วครับ
ขาครับ
ขาหน้านะครับพับใน
โอ้ยตอนนี้ขาซ้ายของมณีแดงครับเป็นอย่างไรครับ ในอดีตนั้นเคยครับเคยโดนเจาะยางซะจนกระทั่งยางแฟบไปแล้วครับ เอาครับวันนี้รู้จุดอ่อนครับนฤนาทนี่ครับตานั้นจ้องแล้วครับขาซ้ายของมณีแดง
ในขณะที่มณีแดงก็จ้องไปที่ขาขวาของนฤนาทนะครับ ขวาได้ก่อนครับ ซ้ายหลุด ซ้ายถึง ถีบหงายท้องไปเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ แม่มอนยันหลักครับนฤนาทเจอซะแล้วครับวันนี้
แม้ถีบล้มไม่เป็นท่าเลยครับเมื่อสักครู่นี้ ต้องเดินแล้วครับไม่เอาครับถอยดีกว่า ตั้งรับถนัดกว่านะครับเอาอีกครับ อ้าว คนละขาเดี๋ยว เดี๋ยวได้เห็นเลยครับ
ต้องดูครับว่ายางใครครับจะเสริมใหญ่เหล็กอ้าวครับแข้งซ้ายหลุดยิงหมัดซ้ายหมัด
โอ้
โอ้โห
เกือบไปแล้วครับ แทงเห็นเห็นเลยครับนฤนาทเอาแล้วครับ เริ่มดุแล้วนะครับ น้ากันหลานแล้วครับว่ากันอย่างนี้ สามสิบไปปลายกับยี่สิบต้นต้น อ้าว กระดูกนั้นอยู่ที่แดงครับ
แต่ว่าน้ำเงินครับวันนี้ทุกอย่างนั้นขึงทัน อยู่ที่ว่าจังหวะและโอกาสครับจะเป็นของใคร แม่กระแทกซ้ายครับดูครับ แยบได้แม่นครับ อ่าครับขวาคืนดูครับหาจังหวะครับแม่ไม่ได้ ไม่รีบออกครับ
ไฟที่นี่ครับความเร็วมาเลยครับ ไฟที่โชว์เอาไว้ติดตาแฟนก็คือไฟที่ชนะอินสีขาวนะครับมณีแดงภาพช้ายกที่แล้วยกสองดูนะครับถีบปั๊บนี่โอ้โหถีบบริเวณสะดือครับหน้าท้อง โอ้โหไม่ทันระวังตัวครับ ก้นกระแทกพื้นเตะซ้ายครับขวาผ่านมา หันข้าง ถ้าหันช้าแล้วก็เจอฮุกขวาครับ ดูนะครับยกต่อไปนี้ครับ
มุมแดงนั้นสอนว่าข้างล่างครับ ล่างสลับบน เจาะขาล่างแล้วต้องระวังบนด้วยเอาครับมาลุ้นกันครับว่าเกมยกนี้ครับสอนที่มุมนั้นสอนมาดีครับแต่ว่าพอเจอบนเวทีอย่างนี้เป็นอย่างไร
ก็เชื่อแล้วครับว่ายกนี้อาจจะเห็นหมัดกับศอกดูนะครับใครใช้ก่อนครับ
แต่ว่าลูกยับซ้ายของมณีแดงครับออกได้แม่นได้เร็วครับ เป็นลูกที่ถือว่าอ้าวครับเตะซ้ายยังไม่โดน อ้าวครับได้คืนครับตอนนี้นฤนาท
ที่
โอ้โหมอนยันหลักครับ ยกที่แล้วโดนครับยกนี้ได้คืน
นฤนาทนั้นดูเหมือนว่าเตรียมหมัดแล้วนะครับ เอามีเหมือนกันครับมณีแดง ชิงใช้ก่อนแล้วครับ นายไม่เอาครับ เลือกจังหวะหมัดต่อหมัดเอาแล้วครับ คิดแบบเดียวกันแล้วครับ ต่อยแล้วครับนฤนาท มาแล้วหมัด โอ้โห พับในพับในต้นขา เอา เอาแล้วครับนฤนาทนั้นย้ำไปที่ขาหน้า ได้เสียแล้วครับเที่ยวนี้ โอ้โหต่อยลิ้นต่อยหน้าโอ้โหเจอแข้งครับกระเด็นเลย นฤนาทเดินแล้วครับ จากตั้งรับมาเปลี่ยนเป็นเดิน
แล้วนี่ครับเตะสลับขาครับ เสียบไม่ได้ครับ จังหวะนี้โดนครับหนึ่งสองแม่
อ้าว
โอ้แตกแล้วครับนฤนาท
โอ้ได้เลือดครับ
โอ้โห ตอนนี้ครับ มณีแดงครับเห็นเลือดได้ใจครับเดิน เสียบ
ดูเหมือนว่าบริเวณหน้าผากครับทางด้านคิ้วขวา เดี๋ยวกล้องคงไปครับ โดนหมัดหรือโดนอะไรแตกครับ อ้าว โอ
มาครั้บมณีแดงเตะเพลินครับเจอสวน เอาครับแข้งซ้าย
เลือดจะเข้าตา
โดนอีกแล้วครับถีบ
เลือดเข้าตาแน่นอนแล้วครับอย่างนี้เพราะว่าบาดแผลนั้นอยู่บริเวณหน้าผาก จึงจึงไปทางขวา ทำให้การมองนั้นลำบากครับ เอาแล้วครับซ้ายแก้แล้ว หมัด แผลบอ้าวสากลมาแล้ว
โอ้โหหมัดคนละหมัดครับใครดีใครอยู่ครับขวาซ้ายโดนมาซ้ายครับหมัดขวาอีกหมัด โอ้โหจิงมาขวาสวนหนึ่งสองสามเอาครับไม่ลงครับสับศอกขวา
อ้าว
ลงไม่ลงครับตอนนี้นฤนาทด้านสับยิงซ้ายขวาอีกหมัด
โอ้โห
โอ้โหใครดีใครอยู่เลยครับตอนนี้
นี่เรียกว่า
ขวาไม่โดนครับสับ
เรียกว่าสวมใจสิงใส่กันแล้วครับ เนี่ยครับผมบอกว่ายกนี้ครับหมัดกับศอกจะได้เห็น โอ้โหเอาแล้วครับ อ้าวใครอยู่ใครไปครับโอ้โห ห้าสิบห้าสิบครับห้าสิบห้าสิบ ภาพช้ายกที่แล้วครับยกสามดูครับ ผมเรียนว่าต้นยกนะครับว่าเราจะได้เห็นหมัดกับศอกแล้วก็มาจริงๆครับดูครับ ทั้งหมัดทั้งศอกครับ แล้วส่งผลให้นฤนาทนั้นแตก ศอกเนี่ยครับตั้งศอกดักครับถึงกับพังงะเลยครับมณีแดง ต่างคนต่างเอาหมัดกับศอกมาใช้แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ แม่แฟนๆดูครับหน้าตาโอ้โหหักศอกครับฮิรันม้วนแผ่นดิน
ก็ถือว่าเป็นยกที่ทั้งคู่นั้นเจียนอยู่เจียนไปครับเจอศอกเป๋ไปเป๋มา แต่ว่ายังยืนหยัดอยู่ได้ยังแข็งแกร่ง
โอ้โหนี่ครับทางด้านของนฤนาทนั้นพี่เลี้ยงต้องโปะวอสลินอย่างหนักเลยครับเพราะว่า
แล้ว นี่ครับ
คัดเลือดไม่อยู่เลยครับเลือดยังไหลมาอันนี้น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าเลือดจะเข้าตา แฟนๆครับ
ก็
ต่อไปนี้เป็นยกที่สี่ เราไม่อาจคาดเดาได้เลยครับว่ามวยคู่นี้ยกสี่นี่ ใครอยู่ใครไปและอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ก็แผลสองแผลเลยครับนฤนาท แอนตาซินไปแล้วครับทั้งเปลือกตาแล้วก็ ตรงตีนผมครับ ตรงบริเวณหน้าผากอ้าวครับแข้งซ้ายซ้ายครับ โอ้โหขวาครับมาซ้ายอีกทีครับ
ไม่เลยครับ มวยต่างยุค ห่างวัยกันพอสมควรแต่ว่าต่อยกันได้อย่างนี้ครับ โอ้โหแลกแข้ง ก้านคอไม่ถึงโอ้โห เอาเลยครับดุเดือดแน่นอนครับอย่างนี้
โอ้โหแล้วดูครับ อาวุธนั้นมีทุกอย่างเสียบเข่าซ้ายซ้ายครับสองดอกยิงหมัดเจอแข้งขวา ซ้ายอีกที
ความเก๋าของนฤนาทนั่นแหละครับ แต่ว่าความสดของมณีแดง จุดขายคนละอย่าง ยังแลกกันอยู่ครับเอาสิ
โอ้โหโดนต่อโดนทีต่อทีครับ แม่ท้าดวลเลยครับมณีแดง
โอ้โดนหมัด โดนหมัดไม่ค่อยดีนะครับนฤนาท เอาโดนฮุกขวาหล่นไปเลยครับนี่ครับ
โอ้โหรออยู่แล้วครับ
เรียบร้อยเลยครับ จบไม่จบครับ เจ็ด แปดไหวไหมโอ้อันตรายครับมณีแดง เจอฮุกโดนอัปคัต ดูครับ นฤนาทงัดไม้ตายที่เคยใช้ได้ผลมาแล้วนั่นก็คือฮุกขวากับ ยุ่งแล้วครับ เมาแล้วครับมณีแดง ไม่ไหวครับสุดท้ายไม่ไหว
โอ้โห
อันตรายครับ ขืนปล่อยนี่อันตรายเลยครับ
ว่าแล้วนี่ครับมวยไทยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แล้วก็ดูครับนฤนาท
เรียกว่า ละเลงเลือดเลยครับ โอ้โห
โอ้โห กลับมาแม่ไฟเนครับสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวคงได้เห็นภาพช้ากันหลายมุมหลายช็อตครับ โอ้โหเนี่ยครับเตียนอยู่เตียนไปครับแล้วก็กลับมาครับ
อย่างที่ผมได้เรียนนะครับก่อนจะขึ้นยกสี่ว่ายกสี่ไม่อาจจะคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้และก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ โอ้โหนี่สามสิบเจ็ดนะครับแล้วดูภาพช้าครับ ตั้งพานะครับเจอฮุกขวาครับหงายท้องตึงครับ นั่นนั่นเคยใช้หมัดขวาหมัดนี้ครับดักคู่ต่อสู้หล่นมาแล้วหลายรายครับ แล้ววันนี้มณีแดงก็ย่ามใจจริงๆครับจังหวะหลวมด้วยครับดูเลยครับ เนี่ยครับนี่ไล่เลยครับ หลังจากนั้นมานะครับ สภาพไม่ดีครับเพราะว่าแหมมันยังเมาอยู่ครับ กรรมการก็ดูว่าจะไหวไหมครับ ทำหน้าที่ถูกต้อง